สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 308 นะครับมีพระสวยๆ21 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการนั้นองค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับ 1 รายการพิเศษนะครับ ก็รับชมคลิปนะครับนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะ ปึ้งเข้าไปลายชื่อหมูนะครับ นี่นะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะเริ่มรายการที่ 1 เลยนะครับ ของ EP ที่ 308 นะครับ ถ้าปิดก่อนเที่ยงผมจะส่งทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ นี่นะครับรายการที่ 1 นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับบางๆเลยนะครับนี่ นะฮะเก่าๆเลยนะครับรายการที่ 2จะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ก็เนื้อหาเก่าๆนะครับ จัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาปึกปักมากเลยครับเนื้อเน่าเลยนะครับนี่ ตัดชิดขอบบนหน่อยนะครับ รายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ หลังมีกาบหมากนะครับพระนี้นะ หลังกระดานนะครับรายการที่ 4รายการที่ 5เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระปกนาดูนนะครับ รายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6เป็นพระเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ เป็นนางเสน่ห์จันทร์นะครับเลี่ยมพลาสติกวินเทจมาเลยนะออกเนื้อดำนะครับเนื้อดินเผานะครับเนื้อดำนะครับ รายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 7เป็นพระสมเด็จเลี่ยมพลาสติกนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเกจินะครับ นั่งด้านหลังนะเป็นสมเด็จหลวงปู่หมุนนะครับ เนื้อผงนะครับรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 8เป็นพระเนื้อดินนะครับ มีกระหนกนะครับนี่ เป็นพิมพ์มีกระหนกนะครับเนื้อดินนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่ 8นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ รายการที่9เป็นพระพุทธนะครับ เนื้อผงนะครับศิลปะสวยงามนะครับด้านหน้ามีเขียนนะ แต่อ่านไม่ออกด้านหลังก็เป็นท่านเจ้าคุณนอนนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ พระพุทธหลังท่านเจ้าคุณนอนนะครับหมายเลขที่9นะครับ หมายเลขที่10เป็นเสือนะครับเป็นเสือเนื้อผงใบลานนะครับ มีรูเสียบนะครับเป็นเนื้อดำนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ ผงผสมใบลานนะครับเนื้อดำนะครับเป็นเสือนะครับนี่ เป็นเสือนะครับ <coughs> รายการที่11เป็นพระผงพายกุมารนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีพระฝังอยู่นะครับ เป็นพระพุทธฝังอยู่นะครับเป็นผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับมีพระฝังอยู่นะครับ รายการที่12ก็เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อผงลงบนทองนะครับ อันนี้มีเหรียญนะครับ เหรียญร9ฝังอยู่นะครับ น่าจะเป็นเหรียญสลึงนะครับร9นะครับฝังอยู่นะครับนี่ เป็นเนื้อผงลงบันทองนะครับรายการที่12รายการที่13ก็ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ ได้มาลงหลายองค์ลงพร้อมกันเลยนะครับนี่ อันนี้ด้านหลังฝังตะกรุดนะครับ ดูแล้วก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หมายเลขที่14เป็นพระเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อปานนะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปาน ขี่ปลานะครับมีผงอุดนะครับนี่ การที่14นะครับ ขี่ปลานะครับ รายการที่15เป็นพระซุ้มกอนะครับเนื้อดินเนื้อหักเก่าๆจัดๆเลยนะครับ ด้านหลังมีลาลักนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับนี่ ไม่ได้ตัดปีกนะครับ ไม่ได้ตัดปีกนะครับ รายการที่16ผมเรียกไม่ถูกว่าเป็นพระอะไรนะครับเหมือนเป็นพระพิมพ์นางนะเป็นเนื้อดินเผาอยู่ในกรอบสเตนเลสนะครับยังไม่ได้แกะนะครับนี่ แต่เป็นพระกุแน่นอนครับกุไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่นะครับ รายการที่17เป็นพระผงดำนะครับ เป็นกิ่งคลองตะเคียนออกวัดประดู่นะครับ นี่เขาเรียกวัดประดู่นะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ วัดประดู่นะครับวัดประดู่ รายการที่18เป็นพระ เนื้อดินนะครับ นางพญาเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ ลงรักน้ำเกลี้ยงและลงทองไว้นะครับนี่ การที่18นะครับ ตัดข้างนะครับ พระนางพญานะครับรายการที่18 รายการที่19เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญกลมนะครับ เหรียญกลมเล็กมากเลยนะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีพ.ศ.เดี๋ยวผมส่องอีกทีมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ปี36นะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองปี36นะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี36นะครับ รายการที่19รายการที่20เป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อเขียวๆอย่างนี้ก็ต้องเป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อทาบนะครับ รายการที่20ครบ20รายการ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็น EP พิเศษนะครับ <coughs> เป็นรายการพิเศษ EP เดียวกันนั่นแหละครับ นี่นะครับเป็นง่างยืนนะครับ ความสูงที่ประมาณ2 นิ้วกว่าๆนะ ส่วนสูงนะครับ เนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนี่เป็นรายการพิเศษนะครับองค์ที่21นะครับ เป็นง่างยืนนะครับ อันนี้ผมเอาพร้อมส่ง400 บาทนะครับ ครบ21รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ นี่นะครับปึ้งขอบพระคุณมากเลยครับ